คุณผู้ชมคะมาอีกแล้วค่ะเรื่องราวแซ่บๆมาเสิร์ฟให้อีกแล้วค่ะคือเป็นเรื่องราวของการเม้าท์มอยคนในวงการบันเทิงแต่เรื่องนี้บอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่คู่รักดาราที่ไหนค่ะเป็นเรื่องราวของดารานางร้ายจ้าบอกเลยคำใบ้ชัดๆคุณผู้ชมค่ะเพราะเพจดังเนี่ยออกมาชวนจับตาสองนางร้ายตัวแม่ค่ะเตรียมที่จะเปิดศึกรุมนางร้ายรุ่นน้องงานนี้บอกเลยว่าพออ่านคอมเมนต์เฮ้ยใช่จริงเหรอถึงกับอุ๊ยจริงเหรอขนาดนั้นก็เลยล่ะค่ะโดยเพจดังนะคะก็คือเจ๊มอย108เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะออกมาเปิดประเด็นเลยสะเทือนวงการบันเทิงนะคะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ว่าด้วยเรื่องราวของสองนางร้ายรุ่นพี่ที่มีการเตรียมเปิดศึกกับนางร้ายรุ่นน้องดูท่าทีส่อแววแบบมันเดือดไม่เบาแน่ๆคุณผู้ชมค่ะโดยมีการระบุข้อความนะคะบอกว่าสองนางร้ายรุ่นพี่เนี่ยก็ระดับตัวแม่อยู่นะเตรียมที่จะรุมกินโต๊ะนางร้ายรุ่นน้องฝากบอกน้องนางร้ายเลิกแอ๊บขายสตรอเบอรี่สักทีใบ้ให้ว่ามีคนหนึ่งกำลังจะแต่งงาน คุณผู้ชมขามันจะมีใครนะที่กำลังจะแต่งงานแล้วเป็นนางร้ายนะคะแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่เพจดังกล่าวโพสต์ข้อความนะคะขาเมาส์ขาเผือกน่ะไม่รอช้าค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะหลายคนบอกอ๋อรู้ละข้อนี้สอบผ่านแน่นอนโดยเฉพาะ keyword ที่บอกว่าคนหนึ่งกำลังจะแต่งงานถ้าเดาไม่ผิดนะเราชอบนางมากนางน่ารักกบเหรอคะหรือว่าใครรุ่นพี่มพเหรอคะคนที่มีลักยิ้มเหรอเอาจริงๆถ้าเป็นกบจริงๆเนี่ยนางร้ายรุ่นน้องยังไงอะเพราะว่าอายุของเธอก็ไม่ใช่เพิ่งเข้าวงการนะแต่ก็มีหลายคนที่ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยอาจจะเป็นแค่การโปรโมทละครรายการหรือว่าโปรเจกต์อะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอกคิดมากต้องรอติดตามเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ